เพราะว่ารู้สึกว่าคนเยอะแบบข้าว่าก็ไปแบบสั้นซี่นะ
บ่หมายถึงว่าเขาถ่ายรูปแล้ว
ใช่ ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเขาก็อยากภาพตอนนั้นเขาถ่ายเขาไปเจออยู่ซื่อเขาไม่อยากเว้า
อืม
เสียงอันมันอาจสิน้องคนอื่นบอกหรือว่าอหย่างสั้นซี่เขาก็มาเว้าน้ำหลังก็ได้
โอ้บ่เป็นนะบ่บ่เป็นเลยเนี่ยค่ะ
นั่นแหละ แล้วกันแม่รักก็มาถามมานั่น เรารถไปอยู่ระหว่างฮอดบ้านแล้ว
อืม ตอนแรกเล่น TikTok บ่เป็นอีจิ๋วตัวสมัครให้เฮ็ดให้น่ะ ผมนี่บ่มีผิวเลย ยัง พึ่งๆอยู่เลย
เป็นแข็งๆเนาะ ตั้งว่าแล้วเป็นไปได้เอาตรงปลายออก
เอาออกมันก็หัดบ่ได้ตัว
ใช่แต่นายอมมันติดหัดอยู่แต่เลือกออกก็ได้ความหมายนะ
อืม ปลาก็เป็นจังไดบุ
เพราะสั้นก็ตัดแบบทรงแบบผู้ชายไปเลย
โอ้มันค่ำแล้วเงินนอนแล้ว อืม
จะซื้ออะไรหนูกินแม่หนูอาย หนูอายโคกโคกอยู่ไม่ใช่เหรอ
นิชาไปเที่ยวน่ะไม่เห็นซื้ออะไรมาต้อนยายเลย
เออเดี๋ยวค่อยซื้อป้าทำงานอยู่
เอามาเอากับยายนี่มา
เดี๋ยวป้าทำงานอยู่ไม่เห็นเหรอ
มาเอากับยายนี่จะเอากี่บาท หนูจะเอากี่บาท พูดเพราะๆก่อน
เอากี่บาท หนูเอากี่บาทห้าบาทสิบบาท
เอาก็เอากี่บาท เอากี่บาท
เอากี่บาท เอากี่บาท
เอากี่บาทเอาบอกมาก่อน เอาค่าแรงป้านางไปเนี่ยมา เอากระเป๋ายายมา
เอากี่บาทลูกเอากี่บาท
เอากระเป๋ายายอยู่ข้างหลังมาให้ยาย ทั้งสองสิได้เงินน้ำเฮาแดว่าน้ำเฮาดีเนาะ
เออว่า อีกชั่วโมงตรงมากับหนึ่ง จ้าก่อน
ทำไมก่อน ขอบคุณค่ะ ไป คุณนะโอ้มีการหยุมพร้อมที่เอาเงิน เอออยากนอนเด้อยากนอนเด้ อยากนอนเด้
ผมโมมีอันนี้อย่างคือว่าเป็นแบบ
มันมันมันไม่พลิ้ว
เป็นแข็งแข็งเป็นน่องๆนะ
แม่นเอาหวีมาให้
เอาวีวีวีแล้วก็หัด
เอาหวีน้อยๆมาที่ผมสามเส้นเอง
ก็ขวยหลับได้ค่ะ
นี่บอก
ขวยหลับได้
คล้ายๆว่ามันมันบ่พิ้วเนี่ย
มันเป็นถึงถึงใช่ไหม
การนาง <laughs> มองนี่มองนี่ลงมานี่นี่การมันนี่
ก็หันแต่มันจะเข้มกว่ากันบ่เป็นหยัง
สาแล้วมันก็สิบ่ออกได้อยู่บ่ดีก็งอกเนาะ
ออกแล้วอยู่อันนี้เขาบ่ได้สาวเสร็จออกซื้อ
ดีก็งอกดีก็งอก
ก็บ่เป็นหยังก็มันก็จังอัน เหมือนตีเหมือนคัดกรอบหน้า
อืม
เออคัดกรอบหน้าให้เข้มอันนี้มองโลกในแง่ดี
ถอดกัน
<laughs> เราต้องหามุมที่ดีเออหักอัน
เพราะว่าวังหันมาลองตัดผมสั้นแล้วเพิ่นว่ามันบ่คือว่าซั่น
โมเมนต์นายยอมคือบ่คือบ่เกี่ยวมันอยู่ที่ว่านายยอมเฟี้ยวหรือเปล่า
เฮ็ดหยังนี่โอ้ บอยไม่เอา
สีเดียวกันเลยนายยอมมึง
บอย เฮ็ดไป
บอก น้ำมากแม่ตะกี้มันกบงามกว่านี้นะเป็นหนีบคือแบบเป็นเกลือเด้ออยู่
บ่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  คันคันสิเอาใส่ผมวิกมา
ไม่สีเดียวกันเลยอ่ะ
คันสิเอาใส่ผมวิกมามันก็สิบ่คือเนาะ
ส่งวิกไม้คือไหน
ไม่หมายถึงว่าผมปลอมมันน่ะ
บ่คือเนี่ยแหละ
โอ้ยบ่คือตัวยายที่เคยผมหน่อยเดี๋ยวมาผมบักหลายอึกทึกนี่
ไม่เกี่ยว ยุคสมัยมันเปลี่ยนซื้อวิกมาใส่โลดวิกปิดตะงอกน่ะ
อ๋อ
ว่าเป็นกิฟติดแต่ทั้งเครื่องเนี่ยแค่ชั้นเดียวน่ะปิดแค่ตรงงอกเนี่ยเอาสีคล้ายกันเนี่ยปิดแต่ตรงงอกนี่เลย แล้วบัดนี้บ่ต้องย้อม
เอาไปร้อยเท่าไหร่
เดี๋ยวเจ็ดสิบบ่ต้องย้อมบัดนี้น่ะ ปิดงอก สิไปกับธุระข้างนอกปิด
พอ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 
วิกอีข้าน้ำได้อีกแล้ว
แสบตาเด้อแสบตาย้อมผมคือแสบตาอยากนอนว่ะ
ทั้งสองล่ะ <laughs> นอกอนอกอนอกอ
มืดแล้วดิหันอยู่นี่บ้านของยายนอนแองแองผู้เดียวเลย
ทำนั้นตัว
ใครแต่ว่าตั้งไว้ใส่อยู่กับมองอยู่นี่นะ แล้วก็ป้อนเขาอันใดเองบ่ได้ต้องได้ป้อน
เนี่ย ซ้ำลูกนั่นล่ะ ย้อนวัย จากคนเลี้ยงห่อก็เลี้ยงเพิ่น
โอ้แพมเพิร์สเปลืองแค่ว่าเด้อ
โอ้ว่า
พอใส่แพมเพิร์สตลอด